สวัสดีครับ มื้อนี้ก็จะเว้าเรื่องหมาเฝ้าสวนเฝ้างัวอยู่คอกครับ เบิ่งติล่ะครับ กินกาแฟยามมื้อเช้า มันก็ยังมานั่งเฝ้าครับ ครับ ยามมื้อเช้าย่างเบิ่งน้ำครับ เปิดสปริงเกอร์ใส่หญ้าครับ กินกาแฟ หมามันก็ยังเบิ่งมันก็นำตลอดครับ เว้าเรื่องหมาเฝ้าสวนเฝ้างัวนี่เลี้ยงไว้ก็ดีครับ โจรผู้ร้ายมามันก็ยังซอยเราได้ นี่ครับ ออกลูกมาอีกสามครับนี่ครับ เบิ่ง นี่จะได้สมาชิกเพิ่มขึ้นอีก พอเฮาบ่ได้อยู่หรือเฮาไปนั่นไปนี่ก็นี่ล่ะครับ ก็ได้สมาชิกพวกนี้ล่ะครับ เป็นองครักษ์พิทักษ์สวนพิทักษ์งัวให้ครับ ออกลูกมาใหม่สามตัวครับ ตัวเมียหนึ่งตัวผู้สอง กำลังเป็นตาซังครับ ก็ครับ ชีวิตของเฮาที่อยู่นำไร่นำนา นำฮั้วนำสวน มีคอกงัวเฮาก็เลี้ยงหมาไว้ ป้องกันโจรผู้ร้ายได้อีกแบบหนึ่งครับ ตามบ้านนอกตามชนบทบ้านเฮาก็นิยมเลี้ยงกันไว้ ผมว่ามันก็เป็นความน่าฮักความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ เบิ่งความผูกพันกับงัวน้อยมันก็เล่นกัน เลี้ยงไว้หลายก็เปลืองข้าวแหน่ แต่ว่ามันก็มีความสุขที่ได้อยู่นำมัน เฮาไปไสมึงมันแล่นนำก้นหยาบหยาบมึงเบิ่ง ไปไสก็แล่น นี่เป็นขบวนอยู่ครับ แม้แต่เล่นกีตาร์มันยังมานั่งฟังเบิ่งแต่ละครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เว้าเรื่ององครักษ์พิทักษ์สวนคือหมาเฝ้าสวนของเฮาครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม